อาคารกล้วยไม้ สยามออคิดเซ็นเตอร์ ที่ตั้งเด่นเป็นจุดสนใจในตลาดอตก.นี้ เป็นศูนย์รวมกล้วยไม้เพื่อจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพราะที่นี่เป็นทั้งศูนย์รวมร้านค้าส่งและร้านค้าปลีกที่มีคุณภาพสินค้าระดับส่งออก จากฟาร์มกล้วยไม้ระดับชั้นนำของประเทศ องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรือ อตก. ได้ตอกย้ำการส่งเสริมตลาดกล้วยไม้ตามนโยบายรัฐบาล โดยเน้นสร้างคุณภาพเพื่อยกระดับการซื้อขายภายในตลาด เพื่อให้ลูกค้ามีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนั้น อตก. จึงได้สร้างอาณาจักรกล้วยไม้ ไม้ดอก และไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังเป็นศูนย์รวมร้านค้าส่งและร้านค้าปลีกที่มีคุณภาพสินค้าได้มาตรฐานในระดับส่งออก สยามออคิดเซ็นเตอร์ได้สร้างขึ้นเพื่อให้เกษตรกรและผู้ประกอบการกล้วยไม้ ไม้ดอกและไม้ประดับ มีช่องทางการจำหน่ายกล้วยไม้ที่ได้มาตรฐานระดับส่งออก สามารถตอบรับความตระหนักรู้ของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ให้ความสำคัญกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนกล้วยไม้ การเพาะพันธุ์กล้วยไม้ การประชุมเชิงวิชาการด้านกล้วยไม้ และประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ อาคารสยามออคิดเซ็นเตอร์จะกลายเป็นสถานที่พักผ่อนแห่งใหม่ เกิดประโยชน์แก่สังคมโดยรวม ดังนั้น อตก. จึงได้ก่อสร้างตลาดและจัดตั้งศูนย์แสดงกล้วยไม้ ไม้ดอกและไม้ประดับแบบครบวงจร เพื่อให้ข้อมูลการตลาดกับกลุ่มเป้าหมาย อาทิ เกษตรกรผู้ผลิตกล้วยไม้ ผู้จำหน่ายกล้วยไม้ ไม้ดอกและไม้ประดับ รวมทั้งเป็นสถานที่สำหรับการเจรจาการค้า และส่งเสริมผลักดันการส่งออกให้เป็น Product Champion ต่อไป โดยยึดหลักการบริหารงานแบบบูรณาการ มีนโยบายจัดให้เป็นสถานที่แสดงสินค้าและจำหน่ายตามมาตรฐานส่งออก โดยเลือกตลาดเฉพาะกลุ่ม เช่น กลุ่มกล้วยไม้ กลุ่มไม้ดอกและไม้ประดับ กลุ่มผู้ส่งออก ซึ่งผ่านการคัดเลือกจากสมาคม สถาบัน สหกรณ์ และชมรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับกล้วยไม้
ที่จอดรถก็สะดวกสบายเนาะ แล้วเป็นทางผ่านหลายหลายทางอะนะ อันไหนสวยแล้วก็ราคาไม่แพงพอซื้อได้ แวนด้าก็ชอบหวายก็ชอบมันชอบหมด ใครอยากจะมาชมกล้วยไม้ รถเมล์ก็หลายสาย รถส่วนตัวก็จอดได้เยอะนะคะ เดินก็สะดวกค่ะ แต่แล้วก็ตรงข้ามกับตลาดก็มีของทานเยอะก็ มาชมกล้วยไม้กัน
ที่ร้านก็จะมีจำหน่ายกล้วยไม้สกุลแวนด้า แคทลียา หวาย แล้วก็สกุลแอสโคเซนดาตระกูลเข็ม ก็มีหลายชนิด สถานที่ตรงนี้จะช่วยกับทางบริษัทมากเลยค่ะ เพราะว่าบริษัทอยู่ต่างจังหวัด การเดินทางอาจจะไม่สะดวกตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นหน้าร้านได้ ในการรับสินค้าจำนวนไม่มาก hand carry ไปแบบถือขึ้นเครื่องไปอะไรอย่างนี้ พวกนักท่องเที่ยว เป็นสถานที่โชว์สินค้าได้ ดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าใจกลางเมืองด้วยนะคะ เพราะปกตินี่ก็ต่างชาติเยอะมากนะคะ ที่ในศูนย์เนี่ยค่ะอาเซียนเนี่ยแหละค่ะ ในชาติในอาเซียนเนี่ยค่ะมีเข้ามาหลายประเทศเลยค่ะ อาจจะได้ต่างชาติเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เป็นช่องทางที่ดีทีเดียวเลยค่ะสำหรับที่นี่
อตกส่งเสริมตลาดกล้วยไม้ไทย ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่ในการซื้อขายกล้วยไม้ที่สะดวกและครบวงจร หากแต่ยังตระหนักถึงอนาคตของกล้วยไม้ และองค์ความรู้เรื่องกล้วยไม้ โดยอตกได้วางรากฐานให้เกษตรกร ได้เรียนรู้ด้านการตลาดอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตร ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการส่งออก เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับผู้ใช้บริการ ทั้งในประเทศ เพื่อตลาดกล้วยไม้ไทย ก้าวสู่การเป็นผู้นำตลาดกล้วยไม้แห่งเอเชียในอนาคต อตก องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร สร้างตลาดเพื่อคุณภาพชีวิต